หากเรากล่าวถึงโรงเรียนนะคะก็ย่อมเป็นสถานที่ที่หล่อหลอมให้เด็กและเยาวชนนั้นเติบโตมาเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและก็มีจริยธรรมไปพร้อมๆกันค่ะดังเช่นโรงเรียนพระปริยัติธรรมในแผนกสามัญศึกษานะคะโรงเรียนแห่งนี้เปิดโอกาสให้ทั้งภิกษุและสามเณรที่มีฐานะยากจนได้มีโอกาสทางการศึกษาค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมๆกันถือว่าเป็นแหล่งสำคัญเรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ทางการศึกษาก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานพิเศษวิชาคนดีวันนี้นำเสนอเป็นตอนแรกค่ะ
โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ย ตั้งขึ้นมาเนี่ย มีวัตถุประสงค์อยู่สองหลักใหญ่ๆนะ ประการหนึ่งก็คือเพื่อ เป็นการสร้างศาสนทายาทเป็นช่องทางที่จะได้นำเด็กเข้ามาบวชประการที่สองก็ เป็นการช่วยเหลือ คนที่ขาดโอกาสในการศึกษา ตามทั่วๆไป เด็กผู้ชายก็ เข้าไปบวชนะเพราะเขาเชื่อมั่นว่าเมื่อเข้าไปบวชแล้วเนี่ยก็ต้องได้รับอบรมกล่อมเกลา ตามหลักพุทธศาสนา
การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเป็นการจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาให้แก่พระภิกษุสามเณรได้เล่าเรียนวิชาพระพุทธศาสนาตามหลักสูตรการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ควบคู่ไปกับวิชาสามัญตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ นับเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสและยากจนรวมทั้งมุ่งเน้นการสร้างศาสนทายาทเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา การศึกษาพระปริยัติธรรมเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นดำริของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จวนอุฏฐายีมหาเถระ เพื่อให้การจัดการศึกษามีความชัดเจน สอดคล้องกับทางโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
ก่อตั้ง มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยดำริของ สมเด็จพระสังฆราชชวนอุทายี ซึ่งพระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าการจัดการศึกษาของคณะสงฆ์ ซึ่งเราได้มุ่งเน้นสำคัญก็คือในเรื่องของการเรียนการศึกษาในวิชาพุทธศาสนาในหลักพุทธธรรมเป็นหลักเลยเป็นหัวใหญ่ใจความก็ว่า ได้นะครับแต่ในเมื่อโลกมันเปลี่ยน ก็เลยคิดว่าพระภิกษุสามเณรที่มา บวชเรียนแล้วเนี่ยน่าจะได้มีความรู้ในเรื่องของทางโลกควบคู่กันได้ด้วยเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือนำหลักคำสั่งสอนพุทธศาสนาเนี่ยให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนเด็กเยาวชน ให้มีความรู้และสามารถที่จะเป็นสื่อ ในการเรียนการสอนหรือเทคนิควิธีการต่างๆให้ทันสมัย
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ทำให้มีหน่วยงานที่ดูแลรับสนองงานคณะสงฆ์และพัฒนากิจการพระพุทธศาสนาโดยตรง คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งแยกมาจากกรมการศาสนา และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีการออกกฎกระทรวงว่าด้วยสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติทำให้การจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมมีความชัดเจนมากขึ้น ปัจจุบันมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม สี่ร้อยสิบ แห่ง จากวัดกว่า สามหมื่น แห่งทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งรายงานพิเศษวิชาคนดีนะคะตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเจาะลึกในรายละเอียดค่ะหลักสูตรของโรงเรียนพระปริยัติธรรมในแผนกสามัญศึกษาคุณผู้ชมติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ